ก็อยากจะรู้ว่าอีผู้หญิงตาช้ำคนเนี้ยมันเป็นใคร
กูนอนน้อยทำไมฮะ
พอรู้ว่างานช่วยนะสีจางเชียว
หากูมาด่าไง
ที่บอกแล้วว่าไม่ต้องมาไง
ทำไมคะคุณพี่
หนูจะได้นอนไงมาทำไมมาให้มันด่าที่หลังงานหน้าไม่ต้องมานะ
นี่ กูบอกเลย
ไม่ต้องมา
ที่มาเนี่ยไม่ได้อย่ามาช่วยกูหรอกมาคุมผัว
เออถูก
ตอนแรกไม่มา กูก็เกรงใจไม่บอก พอรู้ว่ากูเอานางลำมาตามมาเชียว
ขนาดแช่ปุ๊บแข็งปั๊บ
เออ
ยังไม่อยู่ไม่ติดบ้าน
แม้ก็ไปมาด้วยกันไม่ใช่หรือไงฮะ ที่ไปเปลี่ยนแม็กน่ะ
เดรัจฉานลูกเดรัจฉานลูกพ่อ
มันก็ไม่ผิดหรอก
เดรัจฉานจะพูดแบบนี้ลูกสัปดนเนี่ยฟังแล้วไม่ห้ามเพื่อนนะลูก
เจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหม
แน่นอน
มันก็เหมือนกับอีตอนที่เธอจับว่าผัวเธอไปสอยดาวกับใครก็ไม่รู้มันก็เหมือนกับอีตอนที่เธอจับผัวเธอได้ว่าไปโรงแรมกับใครก็ไม่รู้
แหม
และเธอก็มาจับได้ทีหลังว่าไอ้นั่นเป็นคนพาผัวเธอไป
พูดปะที่มึงพูดมาถูกต้องทั้งหมด
เข้าใจเปรียบเปรยนะ ที่ยามหน้าหมู่บ้านมึงมาบ้านมึงตอนมึงไม่อยู่กูยังไม่พูดเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาฉันให้เมียฉันหาประสบการณ์เฮ้ยรีบกลับไปไหนยังไม่ได้ค่าตัวเลยไอ้มนเสก
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผัวตัวอย่างเนี่ยเขาขับรถมาให้เมียเขาเนี่ยเห็นไหม
นี่
เออเอาแบบเขามั่ง
มึงทักจอดซะไอ้บิ๊กโดนอีกแล้ว
เลย
เป็นกำลังใจให้เมียด้วยนะคะ
พี่เลือกเมีย
ดีมากค่ะ
คนอื่น
พูดดีมีสาระ
สาระดี
สาระเลว
ไม่เป็นก็แท็กแล้ว
ดีค่ะคุณพี่
คนแล้วเอาเลย ไอ้ขุนไกลเนี่ย มันตายไปนานแล้ว ที่ยืนตรงหน้าของเจ้าทั้งสามคน เราคือ ขุนวังมังดาลา ใจเย็นนะ กลับไป
พ่อยืนการว่าพ่อ เป็นคนตองอูไม่ใช่คนกรุงศรี
จัดการให้
ได้ กล้าจะกลับ แต่ก่อนที่กล้าจะกลับ กล้าอยากจะรู้ ว่าอีผู้หญิงตาช้ำคนเนี้ย มันเป็นใคร
กูนอนน้อยทำไมฮะ
พอรู้ว่างานช่วยนะสีจางเชียว
หากูมาด่าไง
ที่บอกแล้วว่าไม่ต้องมาไง
ทำไมคะคุณพี่
หนูจะได้นอนไงมาทำไมมาให้มันด่าที่หลังงานหน้าไม่ต้องมานะ
นี่ กูบอกเลย
ไม่ต้องมา
ที่มาเนี่ยไม่ได้อย่ามาช่วยกูหรอกมาคุมผัว
เออถูก
อ้าวที่หายถูกอีกนะ
จบ
ตอนแรกไม่มา กูก็เกรงใจไม่บอก พอรู้ว่ากูเอานางลำมาตามมาเชียว
ให้มาดีแล้ว
จะ
เชื่อให้น้ำเพชรมาดีแล้ว
ทำไม
ไอ้บิ๊กมันไว้ใจไม่ได้
<laughs> ไว้ใจไม่ได้สิตั้งแต่อยู่กับน้า
มึงก็ไว้ใจได้เนาะเมียกับลูกมาคุมมึงยังไม่เว้นเลย ที่หายจะเตะคอขาด
จะถีบพี่เกตุ๊กตาทองได้ไงเนี่ย
ตุ๊กตายางก็เก็บไปเถอะ
โอ้โห
มันเป็นใคร
ผู้หญิงที่นั่งเคียงข้าง เขาเป็นหญิงสตรีหมายเลขหนึ่งของตองอู เขาคือตราแม่เปลวฟ้าเมียของข้ามังนารา
เมียอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยว ดูไหม YouTube อะที่ให้ดูอะ
ดู
เขาตกใจเมื่อกี้
กูก็ตกใจ
ตกใจด้วย
เกียรตายด้าน
เอาดีๆตกใจ
ไม่ใช่พ่อกูพ่อมึงมึงก็ตกใจไปสิ
ก็มาด้วยกันไง
กูอาศัยมาเฉยไม่เป็นไรหรอก
จะตกใจไหม
เออโอ้ย ตกใจ
ตกใจไหมถ้าไม่ตกใจไม่จ่ายค่าตัว
มันลงเรือลำเดี๋ยวนี้ลงเรือลำ
มึงไม่ต้องเอาหรอกก็ตัวมันให้200
มันมาเรือลำเดียวกันแล้วมึงตก
จ่ายขั้นต่ำคนละ 2,000 วันนี้
กูตกสุดตัว
แต่ถ้าเกิดดีใจสุดตัวตกใจสุดตัวให้เพิ่ม ไอ้เดียวขออีกรอบ คือใครพ่อ
ไฟดูดมาดูดิ
เมียอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ลิเกแก่หามาทำไมไม่ได้เรื่อง เสียเวลา
แก
ไอ้ไก่กบ
ใครกูไม่ได้ชื่อนั้น
มึงชื่ออะไร
กูชื่อมะเฟือง
โกสุม
ว่า
มะเฟืองมึงได้ยินไหมบอกว่าเป็นเมียพ่อ เผาบ้าน เผาเลย
เฮ้ยเลยเหรอ
ไปเผาบ้านเลย
อย่าเผาอย่าลูก
มึงเผาให้หมดเลย
จะเผาบ้านค่ะคุณพี่
ไปเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อะไร
ไปเช็คเลยวะ
โอ้โห
เดินไปเช็ค
หาไฟเช็ค
ไปเผาบ้าน
มึงไปหาที่
อย่าลูกเผาไม่ได้
เผาบ้านให้หมดเลย
เผาบ้านได้ยังไง
อย่าให้เหลือเลย
คุณพี่ค่ะ
เผาเลย
จะเผาบ้านเราเลย
อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวจะออกไม่ได้เลยนะ
มึงเผาให้หมดเลย
คุณพี่
ไอ้เอ็นหายไปไหนวะเนี่ย
พ่ออย่างนั้น
เผาเลย
เขาแจ้งตำรวจค่ะคุณ
อย่าลูกอย่าไปฟ้าแจ้งไม่ได้
อย่านะ
ตำรวจเข้าไม่ถึงหรอกที่เนี่ยเข้ามาลึก
คุณพี่
ไหน มีแต่เทียนไม่มีไฟ ไฟเช็คอยู่กับคนวอยมันดูดหมาอยู่เลย
เฮ้ย
ชิบหาย
ไม่มี
ปะโถเนี่ยก็ออกไม่ได้หรอก
กูจุดมาวิ่งมันก็ดับอยู่ดีสมมติกูเผาเนี่ย
เผาเลย
มันจะเลิก4 โมงกูหาไปงานต่อ
ไม่มีคณะนี้ไม่มียาเสพติด
เผาเลย
ทำไม
จัดการมันเลยไม่ต้องกลัวหรอกพวกทหารมันลบหน้าหมดแล้ว มันไม่มี
อย่ากล้า
ไม่มีใครช่วยมันหรอก
พ่อ
ทำอะไรเนี่ย
จะกลับไม่กลับ
พูดกลับไม่ได้กลับไปก่อน
อ๋อ ที่กลับไม่ได้เนี่ยพอจะรู้แล้ว ใช่สิ พ่อเนี่ย คงจะหลงตู้เย็นเมืองพม่า ตู้เย็นเมืองไทยเนี่ยคอมมันคงเล็กไม่เหมือนตู้เย็นเมืองพม่าหรอกมันคงใหญ่คงใหญ่สินะ
อ่ะ
เออ
โอ้ยกูเกลียดมากเลยเอาเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิจ๊ะ ตู้เย็นเมืองไทยนะคอมมันเล็ก ไม่เหมือนตู้เย็นเมืองพม่าคอมน่ะมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่พอแช่ทีไรก็แข็งที่นั้นแหละเว้ย
นี่เว้ยที่เขาเรียกว่าโตชีบ้า
ขนาดแช่ปุ๊บแข็งปั๊บ
เออ
ยังไม่อยู่ไม่ติดบ้าน
แม้ก็ไปมาด้วยกันไม่ใช่หรือไงฮะ
นี่
ที่ไปเปลี่ยนแม็กน่ะ
ไอ้แม็กมันไม่มีอะไรไปเปลี่ยนแม็กเฉยๆแต่ที่ตรงอื่นนะไม่รู้
เดรัจฉานลูกเดรัจฉานลูกพ่อ
มันก็ไม่ผิดหรอก
เดรัจฉานจะพูดแบบนี้ลูกสัปดนเนี่ยฟังเขาไม่ห้ามเพื่อนนะลูก
มันก็ไม่ผิดหรอกพ่อกูอ่ะกำลังไฟแรง
ใช่
แช่ปุ๊บแข็งปั๊บ
ใช่
แต่มึงน่ะแปลก
ทำไมวะ
ไปนอนพีวันพิษโลกยังไม่ทันแช่เลยมึงแข็งแล้ว
ไอ้สอง
ถ้าเป็นไปได้นะ มึงบอกเขาทีด้วยความเมตตากูอยากจะฝากลิโพสักขวดนึง
ทำไม ทำไม
ปีใหม่แล้ว
มึงจะฝากไว้ในตู้เย็นเขาเหรอ นี่ฉันขอคุยกับเธอ
ทำไม จะคุยอะไรไม่ทราบ
ชื่ออะไรนะ
ตระแม่เปรียวฟ้า
ขออีกรอบสิ
ตระแม่เปรียวฟ้า
แต่ละแม่หมาหล่าอะไรนะ
เปลวฟ้า
เปรียวฟ้าอย่าง
แต่ละแม่เปลวฟ้า
ทำไม
ฉันขอคุยกับเธอ
แล้ว
เธอต้องเข้าใจหัวอกของลูกผู้หญิง
อ๋อ
ที่เสียผัว
แล้ว
เธอก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันถ้าเกิดว่าเธอเสียผัวเธอต้องเจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหม
แน่นอน
มันก็เหมือนกับอีตอนที่เธอจับว่าผัวเธอไปสอยดาวกับใครก็ไม่รู้มันก็เหมือนกับอีตอนที่เธอจับผัวเธอได้ว่าไปโรงแรมกับใครก็ไม่รู้
แหม
และเธอก็มาจับได้ทีหลังว่าไอ้นั่นเป็นคนพาผัวเธอไป
พูดปากที่มึงพูดมาถูกต้องทั้งหมด มึงจะพูดอย่างนี้กูเสียหาย
เข้าใจเปรียบเปรยนะ ที่ยามหน้าหมู่บ้านมึงมาบ้านมึงตอนมึงไม่อยู่กูยังไม่พูดเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาฉันให้เมียฉันหาประสบการณ์ ก็ไม่แปลกหรอกลูกฉันเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรยืนตะเบะอย่างนี้ กูไม่รู้ว่าใช่ลูกกูหรือเปล่า
ดี
ฉันขอโทษ
ทำไม
เบล
คืนพ่อให้ฉันเถอะนึกถึงหัวอกของลูกผู้หญิงด้วยกัน
โอ้ยนี่ไม่รู้ได้ไงว่าพ่อมึงเขาไม่จริงใจกับใครหรอกโว้ย นี่ผัวดีๆอย่างนี้หายากนะโว้ย
อ๋อแสดงว่าดีจัด
เมื่อเช้ายังหาไม่เจอเลย
ไม่โทรหาไอ้นั่นเหรอ ไอ้นั่นก็คนขับรถ
ไปส่งปลากระป๋อง
และจริงไหมวะที่เล่นนครสวรรค์น่ะไปเปลี่ยนแม็กให้มึงอ่ะแต่มึงหนีไปเที่ยวกะหรี่กันน่ะ
อันนี้ไม่เป็นความจริง
เอาดีๆ
เขา
มึงพูดไม่อย่าตะกุกตะกักมึงพูดไม่ได้เพราะใครมาหรือเปล่า
พาไปเปลี่ยนจริงๆ เขาเปลี่ยนให้เขาเห็นว่าอยู่กับเขาเขาก็เปลี่ยนให้
อ๋อ
เขาพาไปเปลี่ยนแล้วก็กลับ
พี่คะไอ้ยางเนี่ยเปลี่ยนได้กี่กล่องคะ
ยาง
รถสตรอเบอรี่
ยาอะไรกี่กล่องยาเป็นเส้น
เอา ก็ยาเป็นเส้นไง
ใส่กล่องได้ไงอ่ะ
เขาใส่กล่องมาเนาะ
โอ้
พูดจาปากคอ
จะคืนไหม
จะบอกอะไรที่รู้นะหญิงพม่าน่ะเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกโว้ย
ไม่คืนจริงๆใช่ไหม
ไม่คืน
เขาไม่เคยมีเรื่องด้วย
เอาสิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
กลัวที่ไหน
หาเสียงก่อน
หาเสียง
เฮ้ยมานี่มารวมตัวกัน
หาพวก
เล่นไว้ว่าลิเกทยอยกลับไปหมดแล้วเว้ย
หาเสียงก่อนเฮ้ยรีบกลับไปไหนยังไม่ได้ค่าตัวเลย ไอ้มนเสก
เฮ้ย จะรีบกลับไปไหนยังไม่ได้ค่าตัวเลย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผัวตัวอย่างเนี่ยเขาขับรถมาให้เมียเขาเนี่ยเห็นไหม
นี่
เออเอาแบบเขามั่ง
มึงทักจอดซะไอ้บิ๊กโดนอีกแล้ว
เอาไป
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันที่งาน
รีบไปซะไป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 
คุณพ่อคุณแม่
พ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ หนูได้ข้ามน้ำข้ามทะเล มาตามหาพ่อเพื่อกลับไปหาแม่
4 โมงเย็นแน่
จะเลิกฉากนี้แล้วเนี่ย
ๆอะไร
จะเลิกฉากนี้แล้ว
สาบานขอให้มันจริงเถอะ
จริงๆกูเลิกฉากนี้แล้ว มาตามหาพ่อกลับไปหาแม่แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ยอมคืนพ่อให้กับหนู
เออใช่เขาไม่ค่อยอึดกับผู้หญิงคนเนี้ย
อะไร
ก็มึงพูดเมื่อกี้ผู้หญิงคนนี้ไม่คืน
เขาไม่คืน
ไม่คืน
เออ
วันนี้หนูจะต้องมาร้องด่ากับคุณน้ำเพชร และหนูว่าด่าใครไม่เป็นเลยจริงๆจริงๆถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากให้หนูร้องด่า กับอีตูดกะละมังเนี่ย
ปากดีเมียมึงก็พอๆกับกูนั่นแหละ
สะเทือนเมียมันอีก
เดี๋ยวรอให้จบงานนี้พาไปดูดไขมันตูดด้วย ถ้าอยากให้หนูร้องด่ากับนางเอกน้ำเพชร
จะไม่ดูไขมันตูดออก เก็บไว้กูด้วยนะ
ทำไม
กูจะมันฉี่ใส่หน้ากู
นี่เครื่องดูดไขมันอยู่ที่หน้าเขาได้ไงเนี่ยเครื่องดูดเนี่ย
คนหน้า
ที่ไหนนะจมูกเขา ถ้าอยากให้หนูร้องด่ากับน้ำเพชรขอเสียงกรี๊ดหรือเสียงปรบมือดังๆให้กับเบลเนกราบหน่อยครับ
โอ้โห
เหมือนตั้งใจอยากให้ด่าจริงๆครับ
ไม่ต้องกลัว
ทำไมคะคุณพี่
ต้องมีของเราบ้าง
ใช่ค่ะ
หาเสียง
เดี๋ยวเปลวฟ้าจะหาเสียงบ้างเหรอนึกว่าตัวเองมีพวกคนเดียวหรือไง
อ้าว
FC น้องเบลบ้า
เจ้าภาพอะ แหมเกลียดปากเหลือเกิน
คุณพี่
เกลียด
หาเลย
เป็นกำลังใจให้เมียด้วยนะคะ
พี่เลือกเมีย
ดีมากค่ะ
คนอื่น
พูดดีมีสาระ
สาระดี
สาระเลว
ไม่เป็นก็แท็กเลย
ดีค่ะคุณพี่
เอาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่
นี่ครับน่าสงสาร
สวัสดีคุณพี่ทั้งหลายนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณ
จะโกรธนะ
ที่
ทำไม
ถ้ากูกระโดดถีบนะ
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้ไม่ต้องไป
ถีบไหม
โอ้ยพูดเล่นไอ้ลูกอะมึงมาบังคับให้กูพูด
โอ้อีชอน
เลย
โอ้ยใจไม่ดีเลยกูโอ้ยคนเอา ฉากนี้กูไม่อยู่ได้ไหม
เอ้าไม่ต้องกลัวถ้าเกิดเขาไล่มึงออกเดี๋ยวไปอยู่คณะเรืองรองพรอะไร
โอ้ยไอ้กูไปนั่งขายผักกับแม่มึงเหรอ โอ้
เล่นลิเก
ยหายแต่งหน้าหนาหาเป็นคืน
เฮ้ย
ไม่ไหวหรอก
นั่นแม่เขานะ
แม่เจ้าภาพนะ นี่มึงพูดอะไรมันก็ได้เมียมึงจับไม่ได้หรอก
No comment
No comment ด้วย
ถ้าหากว่าใครเลือกเปลวฟ้านะคะรับรองว่าแถวย่านบ้านนี้
ว่ามา
ไฟจะสว่าง น้ำจะใส ผมพูดกับตะเข็บแล้วเอาใหม่
เอาไง
น้ำจะใสจ้ะ
นอนน้อย น้ำจะใส ไฟสว่าง หนทางจะดี รีถูก
ถูกใจตบมือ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 
เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว
ชอบเหรอ
ชอบ
โอ้โห
โอ้โหละหน้าทั้งวงเลย เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เอ๊ะโกสมคำว่าถูกของเขาเนี่ยมึงถามราคาเขายัง
เท่าไหร่ถูกนี่คือไปฟาร์มขั้นต่ำเท่าไหร่
ขั้นต่ำอยู่ประมาณ 1,500
1,500
โอ้งั้นไม่ได้แล้ว
ทำไม
ได้ไหม
ก็ที่พิษโลกไอ้นี่เขาไปมา450โค้งสุดท้ายเลยอายุแก่กว่าเขา3 ปีด้วยเขามาเล่าให้ฟัง
คือ อันนั้นถือว่าเราถั่วๆกันไป แล้วมึงถามที่ทำไมมารู้ราคามึงรู้ราคาได้ไง
อ๋อเราศึกษา เราศึกษา
นี่เขาระดับด็อกเตอร์ไม่รู้เหรอ
เราเป็นผู้คุม
โอเค
เอาเงียบเงียบ
เอาพี่ศึกษาไง
อยู่ด้วยกัน
ยังไง
ไม่คืนใช่ไหม
ไม่คืนเว้ย
ทำไมคืนวันนี้มีเรื่องแน่
อ่ะมีก็มีสิวะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะจะ4
ฮะ
โมงนะใจเย็นนะ
ไม่ได้นะคะ
อย่าให้เกินนะ
ลูกขอโทษเถอะหนอขอถามพ่อ
ใจเย็นลูกใจเย็น
สักคำ
ไอ้ก้า ไม่เอาลูก
พ่อทิ้งแม่ ให้แกช้ำนี่พ่อใจดำไหมเนี่ย
กลับไป
พ่อทิ้งเมียเก่า
กลับไป
มาเอาใหม่นี่หรือคนไกลคนกล้าพ่อทิ้งเมียไทยมาได้พม่า
ขี้เกียจ เฮ้ยอย่าลูก
ทำไมพ่อมามัวเมีย
อุ้ยคนนู้น
พม่าคือพวกศัตรู
ปากดีนะ
พ่อก็รู้ พ่อก็เห็นดูนางเปลวฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
จะเหม็น
อย่าลูกอย่า
ข้างในอาจเป็น
โอ้โห
ของเสีย
แม่งเอ้ย
พ่อทำตัว เจ้าชู้
รำคาญ
พ่อเที่ยวไปอยู่หลายชาติหากมี
กล้า
ลูกเพิ่นเกินขาด ก็เหมือนไข่ลาดไข่เลีย
เฮ้ย
พ่อเที่ยวเอาเชื้อไปเที่ยวแพร่กี่ร้อยอีแม่พันเมีย
เฮ้ยเพื่อนมึงตายไปคนแล้ว
หยุดสักพักเถอะวะร้องเฉยๆ
ต้องร้อนโว้ย
เวียนหัวไปหมดแล้ว
พ่อลูกอย่าด่าพ่อเลยเอาลูกเอ๋ยลูกพ่อ กลับบ้านหลงตัณหา
ไม่ให้กลับ
บ้าตัวโห
คุณพี่
นั่นมันเป็นข้อเสื่อมเสีย
มันเรื่องจริงอะ
พ่อถูกพม่าขู่เข็นตัวพ่อ จำเป็นต้องทำ เจ้าอย่ามาพูดปรากปรำว่าพ่อทำเป็นเปลี่ย
หน้าหลงตรงไหนเนี่ย
ไม่อยากมากเมียมากแม่
บอกไปเลย
เพราะพ่อ มันแก่ แล้วเพลียง
กลับบ้าน
กลับไม่ได้กลับไปก่อน
ไม่ให้กลับมีอะไรไหม
ด่าเลย
แม่เปลวฟ้าได้ฟังแล้วเต้นพังแทนผั
ไม่เอาลูก เร็ว
ว
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ส่งให้คุณจังเลยนะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอ้โห
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลไปเกี่ยวอะไรกับเขา
มึงน่าจะปล่อย
ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
ก็ช่วยเขาหน่อยเขาเป็นหัวหน้าคืนนี้
ช่วยก่อนกลางวันกูเป็นหัวหน้า
รักขึ้นมาเชียร์
ของเขาเต็มของมึงครึ่ง
กูจ่ายเต็ม มา
ที่เด็กปากกล้ามึงช่างไม่กลัวมาพูดสัวว่าเสีย
กลับไป
แม่พูด
เฮ้ย
อะไรกันนะ
เจ้าโตสามชาติ
ไม่รู้จักเกรงใจ
ระปะ
เองดีเนี่ย
ระปะจะปะ
เมื่อพ่อของเจ้านั่นเขาไม่ไปและไม่ต้องมาไกลมาเกลีย
ปะ ระปะ ก็
แม่ของเจ้าพ่อเขาไม่รักก็ให้รู้จักเสียบ้าง
ปากดี
ไม่ต้องมาคิดมาปิดบังไม่ต้องมานั่งไล่เบียเฮ้ยเรื่องผัวกันนะเมีย
กลัวเริ่มเหนื่อยแล้วพูดแล้ว
กันนะเขาต้องสำคัญนะชูช่วย
ดีลูก
เฮ้ยพ่อเอ็งนะเขาชอบเสียงด้วยแม่ทำงงวยตัวเมีย
ส่งมา
กลับไป
พอยักย้าย
โอ้ย
ได้ระดับพอยักพอย้ายได้ระดับพ่อเอ็งก็รักไอเดีย
กล้า
พ่อกลับบ้าน
กลับบ้านไปเชื่อพ่อ
แล้วหรือ
หนูแม่สละ
โอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ย ลมจับกูต่อให้ไหม
อะไร
เราห้าคนโอเควันนี้ลิเกเพียเพีย
ไม่ต้องต่อกูยังไม่ลง
เหรอ
จบแล้วเนี่ย ดูแม่
ซะด้วย
สละเปลวฟ้า เขามีวิชาลอบตัว
จ้า ระวังนะ
พี่
เป็นคนชอบตามใจผัวเธอช่างไม่กลัวอ่อนเปีย ไอ้ก้าก็เห็นว่าเป็นจริง ว่าเธอคือหญิงโรคจัด
หยุด
ปากเสีย
คำถึงจุดโฟกัส ไม่จำกัดจำเกียร์พอนิ้วกระดิกประตูกระเดิด มันง่ายกว่าเปิด
อะไร
ฝาเบียร์
กล้า
แต่แล้วคุณพี่
กลับบ้านไป
จะกลับไหม
คุณพี่มันทำเมีย
กล้า
ถ้าพ่อไม่กลับ
อย่าลุก ไม่ได้นะ
กล้าจะตัดหัวอิสระเปลวฟ้า
กล้า
กลับไปแทนตัวพ่อคนไกล
คุณพี่ช่วยเมียด้วยคุณพี่ช่วยเมียด้วยค่ะ
กล้าอย่ากล้า
พ่อปล่อย จับพ่อมาจับพ่อไว้มึงล็อกไว้เลย
กล้าอย่า หนีไป อย่าลุกกล้ากล้าอย่าลุกกล้าอย่า กล้า ไอ้กล้าอย่าลุกกล้า
พ่อกลับ พ่อกลับบ้าน
กล้าอย่ากล้าโอ้ยกล้า อ้าวเฮ้ มังสุรนาถได้ยินเสียง เปลวฟ้าร้องให้ช่วย ดูสิครับเปลวฟ้าจะรอดหรือไม่
ทำอะไรอ่ะ ช่วยด้วย
อย่าให้กูจับได้นะกูจะแทงได้แทงไม่ยับเลย
หาคุณแทงใครคะ
มา
เปลวฟ้าพลาดท่าล้มลงมังสุรนาถรับดาบหมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชมที่เคารพขอบคุณครับช่วงกลางวันหมดเวลานะครับขอบคุณนะครับถึงเวลาสมควรแล้ว ตัวไหนผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับมีแล้วช่วยบอกต่อนะครับ
ก่อนจะลาก็คำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยเวลา
พบกัน
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว
คำหนึ่งวาจาใดเลี่ยใดไม่สุภาพหรือเป็นการแสดงพวกเราทีมงานบ้านสามบอลศิลปินทุกท่านขออภัยด้วยครับ
ลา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 ตาบอกขอลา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 น้ำเพชรขอลา
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่มาได้เป็นเกียรติการแสดงคืนนี้เจอกันที่ภูแคสระบุรีเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ครับ
เฮ้ยชุบขอบคุณครับ อันไหนผิดพลาดประการใด